ขอโอกาสพระอาจารย์เจ้าค่ะพอดีอยากรู้อริยสัจสี่ไอตัวทุกข์นะคะสมุทัยนิโรธมรรคนะคะ ขอพระอาจารย์ช่วยอธิบายตัวทุกข์นะคะ
ตัวทุกข์ก็ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเนี่ยจะพูดว่า อุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ การเข้าไปยึดในขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ นะนี่อันหนึ่งกับ การที่ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นทุกข์ คือคำว่าทุกข์เนี่ยมันมีนัยยะหลาย ทุกข์หมายถึงความรู้สึกที่เป็นทุกข์ก็ได้ ทุกข์หมายถึงการแตกสลายก็ได้ ตัว ขันธ์ห้าเนี่ยแตกสลายหมด ต้นไม้แตกสลายไหม
เจ้าค่ะ
ก้อนหินก้อนดิน ทุกอย่างเสื่อมหมดใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
มหาภูตธาตุสี่เนี่ยดินน้ำไฟลม มีการแปลเปลี่ยนจริงไหม ไม่คงที่ ใช่ไหม ดังนั้นสิ่งที่ไม่คงที่เนี่ย <coughs> เวลามันเกิดขึ้นแล้วมันแปลเปลี่ยนมันดับไปเนี่ย สิ่งนั้นเรียกทุกขังคือแตกสลาย แตกเพราะว่ามันมีการแปลเปลี่ยน แปลเปลี่ยนเพราะมีการเกิด นะ ดังนั้นสิ่งใดที่แตกสลายได้เนี่ย จะถูกเรียกว่ากองทุกข์ และการที่เราเข้าไปมีอุปาทาน ในสิ่งที่แตกสลายได้เนี่ย ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้น เรายึดสิ่งใด สิ่งนั้นไม่คงที่ แปรเปลี่ยนและแตกสลาย พระองค์บอกขันธ์ห้าเนี่ย มีทั้งรสอร่อย และมีทั้งโทษ เพราะเราเห็นแต่รสอร่อย จึงเข้าไปยึดถือ แต่ไม่มีใครเข้ายึดถือในภาวะที่มันเป็นโทษ คือแตกสลาย มีใครรักศพไหม ชอบศพไม่ชอบนั่นน่ะ อาทินวะ ของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ <coughs> เรามองแต่อัสสาทะ ของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ดังนั้นอัสสาทะของขันธ์ห้ามีอะไร อาทินวะมีอะไร นะ นั้นถ้าใครเห็นโทษก็จะปล่อยวางใครเห็นแต่รสอร่อยก็จะยึดติด เวลา สัตว์ยึดติดขันธ์ห้า ก็ยึดติดที่รสอร่อย แต่เพราะขันธ์ห้าไม่คงที่ แต่บางอย่างกว่ามันจะแปลเปลี่ยนนะ มันก็ยึดไปสักพักหนึ่ง นะ มนุษย์กว่าจะแปลเปลี่ยน เห็นชัดเห็นความเสื่อมเห็นโทษ ก็ผ่านไป10 ปี20 ปี ระหว่างเนี้ย นะ เกิดเป็นความเคยชินในการเข้าไปจับยึด และพอสิ่งนี้แปลเปลี่ยนความทุกข์ก็เกิดขึ้น เฮ้ยทำไมรูปเราต้องเจ็บ เอ๊ะทำไมเราต้องพิการ ทำไมฉันต้องประสบกับสิ่งนี้ทำไมฉันต้องมาเป็นมะเร็ง ทำไมต้องเส้นเลือดแตก นะ ทำไมเราต้องตายก่อนเวลาอันควร เพราะเราคิดเองว่าเวลาควรคือ100 ปี แต่ มันคิดไปเองว่าเวลาอันควรของเราคือตรงนั้น แต่ตายเมื่อไหร่นั่นแหละเวลาอันควร นะมันก็ควรแค่นั้นแหละใช่ไหม มันก็ไม่เป็นไปตามความพอใจของแต่ละคน ลูกยังไม่โตเลย งานยังไม่เสร็จ ธุระยังไม่แล้วเอามาตายซะแล้ว เนี่ย มันก็เลยเกิดความทุกข์ขึ้น เนี่ยทุกข์เพราะการแปรปรวนของรูป เนี่ย ทุกข์เพราะการแปรปรวนของอารมณ์ คนนี้บอกว่า รักนี่อยู่อ้าวผ่านไป5 ปีแปรปรวนอีกแล้ว ใจบอกไม่รักอีกแล้วอ้าว ไอ้ฝ่ายนี้ยังรักอยู่ก็ทุกข์ก็สิ ไอ้ฝ่ายไม่รักก็ไม่ทุกข์แล้วนะ เนี่ย นั่นเป็นอย่างนี้ ดังนั้นความไม่คงที่ทำให้ทุกข์เกิดขึ้น และการเข้าไปยึดในสิ่งที่ไม่คงที่ก็ ทำให้ทุกข์เกิด ลักษณะนี้เรียกอุปาทานขันธ์ นะ ขันธ์ที่มีอุปาทาน เราก็จะเข้าไปยึดในตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ หรือถ้าพูดอีกแบบก็จะ ยึดในขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ในสิ่งที่เข้าไปยึดถือ นี่คือ ทุกขสัจ และทุกขสัจเนี่ย คือขันธ์ห้าเนี่ยหรืออุปทานในขันธ์ห้าเนี่ย ก็จะมีสมุทัยกับนิโรธ มีเกิดมีดับ รูปเกิดดับไหมเกิดดับ เวทนาเกิดดับไหม
ดับ
สัญญาเกิดดับ สังขารเกิดดับ วิญญาณเกิดดับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดดับมันก็คือไอ้ข้อหนึ่งเกิดดับคือกองทุกข์นั่นแหละเกิดดับ ในการที่เราเข้าไปเห็น สิ่งเนี้ยมันเกิดมันดับเนี่ย อันนี้เรียกมรรค หนทางเนี้ย <coughs> จะเป็นเหตุให้ ถอนความยึดมั่นออกมาได้ ในสิ่งที่เรายึดคือขันธ์ห้า ดังนั้นพอยึดขันธ์ห้า ก็ต้องปล่อยขันธ์ห้า ในการจะปล่อยต้องทำยังไงสร้างเหตุคือเห็นโทษ โทษมันคืออะไรมีเกิดมีดับ ตัวตนมันไม่ใช่ของจริงเป็นอนัตตา ดังนั้นการเห็นเกิดเห็นดับได้ประโยชน์อะไร ได้ประโยชน์คือเกิดปัญญาเข้าใจ อนัตตา เข้าใจอนัตตาแล้วได้ประโยชน์อะไร เราจะรู้ว่า สิ่งที่มันกำลังแตกสลายเนี่ย เราผู้สังเกตสิ่งที่แตกสลายไม่ใช่สิ่งที่แตกสลาย เราเป็นผู้เห็นมันตายแต่เราไม่ได้ตาย เราเป็นผู้เห็นมันเสื่อมแต่เราไม่ได้เสื่อม โยมเกิดความสุขขึ้นในใจแล้วความสุขดับไป ถ้าโยมเป็นผู้สังเกตเห็นความสุข โยมก็จะรู้ว่าความสุขเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป <coughs> ความสุขไม่ใช่ของเรา เพราะขณะที่ความสุขดับไปเราไม่ได้ตายไปตามสุข เรายังอยู่ ดังนั้นสุขก็ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา พุทธเจ้าเรียกเนตังมะมะ นั่นไม่ใช่ของเรา เนโสมัสมิ นั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา อย่างนี้ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่ง สักกายะ นะ สักกายะหรือสักกายันตะคือความ เข้าไปยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรา ก็คืออุปทานในขันธ์ห้านั่นเอง นะความมีอุปทานความ ที่เราเข้าไปยึด ดังนั้นอริยสัจสี่ก็ครบละโยมรู้แค่นี้ก็คือเพียงพอต่อการหลุดพ้นได้